สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ป 6ล้อไฮโซครับ วันนี้ก็มาติดตามอัปเดตเจ้า F1 นะครับ เปลี่ยนเสาหลังเรียบร้อย ตัดฝา ตัดเขาเรียกว่าตัดระแนงออกเรียบร้อยครับ ตัดออกก็ไม่ใช่ว่าจะเอาทิ้งนะ ตัดเพื่อที่จะทำซองใส่ นะครับ เดี๋ยวพามาอัปเดต ตอนนี้ช่างเขาก็ ทำฝาท้ายไว้แล้วแหละ เดี๋ยวค่อยไปดู ส่วนในเสาตรงนี้ผมให้เขาเสริม เหล็กให้ครับ ก็คือเอาคล้ายๆกับเอาเนี่ย ตั้งให้อยู่ท่าเนี้ยนะครับ ให้มันแข็ง ค้ำยันเวลาค้ำยันฝาท้าย ที่จริงมันต้องตั้งฝั่งนี้นะเนี่ย มันต้องตั้งทางนี้มันถึงจะถูกฝาท้ายมันเสามันถึงจะแข็งต้องตั้งทางนี้นะครับ ตอนนี้ช่างเขาก็เปลี่ยนเกียร์เลยช่างเกียร์เลย เกียร์เลยครับผม <laughs> ช่างเขาก็เกรงใจเห็นผมทำคลิปอยู่เอาเลยเอาเลยไม่ได้ว่า ครับ นี่ก็เปลี่ยนปากนกแก้วมาไว้ตรงขอบนะครับ จากที่เดิมมันจะอยู่ ที่เดิมจะอยู่ตรงกลาง ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนมาไว้ตรงขอบนะครับ เพราะตรงกลางนี่มันเป็นรถสมัยเก่า มันมีปัญหาเยอะเวลาไปวิ่งงานหนองครับ เหล็กตัวนี้ที่มันงอก็เปลี่ยนใหม่ นี่นะครับ นี่คือการเชื่อมเสาที่ถูกต้องนะครับ ต้องตัดให้มันอมลงมาข้างล่าง มันถึงจะแข็ง บางคนตัดอยู่ตรงนี้ นะครับ ลองไปถามผู้ใช้งานดูครับ แป๊บเดียว แตกครับ ถ้าตัดจริงๆต้องตัดลงมาอย่างนี้นะครับ มันจะกันได้เรื่องโครงเกงไปด้านข้าง แล้วก็ช่วยในเรื่องดีดท้ายด้วยนะครับนี่ อย่างน้อยๆมันก็เป็นเนื้อเหล็กเดียวกัน นะเนื้อเหล็กเดียวกัน นะ เปลี่ยนใส่เหล็กหน้า5เลยหนาเลย แล้วก็จะใส่ตัวดันท้ายที่เราเห็นตรงนี้ก็จะใส่ตัวดันท้ายนะครับ ดันท้ายลงมา ผมก็ลืมเอามาทีนี้ ตัวดันท้าย ภายในยังสวยอยู่ครับ รถคันนี้ เสียดายที่เขาไปจอดไว้นานเกิน ถ้าผมเจอตอนใหม่ๆเนี่ยโอ้ย นะ แต่สภาพตอนนี้ก็ยังใหม่อยู่ไม่มีผุนะครับใหม่อยู่ ดูพวกฝาคงฝาข้างยังไม่มีรอยสนิมกัดลึกนะครับมีแค่ผิวด้านนอกผิวด้านนอกเฉยๆ ผมว่าจะทำอนาคตนะพูดไปก่อนอนาคตว่าจะทำเป็นรถพ่วง เพราะว่าเครื่องมันแรงเพลาข้างมันใหญ่ ก็จะทำเป็นหกล้อพ่วงนะครับอนาคตก่อนพูดไว้ก่อนอนาคต ถ้า ใหญ่มากเพลาข้าง เฟืองท้ายก็ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย เป็นเบรกแห้งครับมันเหมาะจริงๆครับที่จะทำเป็นรถพ่วงครับ เพราะว่าดินทุกวันเนี่ยมันวิ่งไกล มันวิ่งไกลแล้วทำให้ เราประสบภาวะขาดทุน นะเราต้อง ทำยังไงก็ได้ ให้มันคุ้มที่สุด นะครับ นี่ช่าง จำได้ไหมรถคันนี้เราขายมารถคันนี้เราขายมา เขาบิ้วให้ใหม่เลยขึ้นโครงใหม่ทุกอย่าง โอ้ สุดยอดเลย ทำใหม่หมดเลยขึ้นดำใหม่อะไรใหม่เอ้า ไอ้กระบอกนี่ก็กระบอกคนละอันดิ
บอกคนละอันแต่กระบอกอันนี้กระบอกเก่าที่กัน
เก่าอ๋ออันนั้นมันติดรถมา
เนี่ย
โอ้นี่ก็เป็นสื่อมาไทยไหม อันนี้อันไม่ที่กัน
ไม่
นั่นติดกระบะของเขา โอ้กระบะลูกเก่าขึ้นแต่นี่ไหมโอเค นี่สีฟ้าไทยสั่ง สุดยอดเลยโอ้ สุดยอดเลย ฝาท้ายหนาปึ๊ดเลยครับ ดูเหล็กดิ สุดจัดไปเลย ถ้าใครสนใจก็มาต่อได้นะครับอู่นี้นี่ อยู่ตรงข้าง อยู่ตรงข้ามอู่ช่างแอดข้างๆอู่ช่างยาว นะครับ ข้างกัน มีท่อไอเสียขายด้วยนะพวกบันไดข้างเก๋ง นะครับนี่ มีหมดเลย ฝีมือนะครับมาดูเดี๋ยวให้ดูฝีมือการเชื่อม เป็นเพื่อนกับช่างอาร์มท่อไอเสียเขาแนะนำมา ฝีมือดีครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ดูว่าเขาต่อดัมลูกหนึ่งเท่าไหร่ ผมก็สนใจอยากจะเอารถมาทำอยู่ ฝีมือทุกวันเนี่ยไม่แพ้ภาคกลางเลยนะครับดูเลย ไม่ได้ไปต่อภาคกลางแล้วครับทุกวันนี้ต่อแถวนี้ก็ต่อได้ครับถ้าทำแบบนี้ ถือว่าฝีมือนะครับเชื่อมเต็ม นี่แหละที่ผมต้องการ เชื่อมเต็มเลย สร้าง เขาต่อดำขั้นหนึ่งเจ้าบาทสมมติว่าเอาหัวกระซีมา
ได้สี
บ่เฮ็ดสี
แทน
ฮะ170,000บ่เฮ็ดสี ย่นช่วงให้พร้อม170,000โอเคโอเคครับโอเคเดี๋ยวจะเอามาเห็ดน้ำ170,000โอเค170,000นี่ได้กระบะ4 เมตรลงมาแมันบ่ ขันเกินก็เพิ่มเงิน โอเคครับ ไปเฮ็ดเวียกเราสร้าง <laughs> รู้แล้ว FC เขาจะบันถาม ว่าต่อจากบาท ครับ170,000 บาทครับ ถือว่าไม่แพงนะครับเชื่อมให้เต็มเชื่อมให้เต็มทั้งทีเลยเนาะ เรียงเม็ดอย่างนี้ให้เลย เนี่ยถือว่าสวยแล้ว สุดจัด ฝาท้ายใหม่แล้วก็ใส่ประกับ บนใหม่ สร้างตั้งเหล็กข้างในก็ยังเอาไม้เฮ็ดไว้เด้อเขาตั้งฐานมันไปทางใน กะว่าเวลาเขาดีดฝาท้ายมันทำไว้ซอยกันถ้ามึง เนี่ยตั้งแบบ เวลาเขาดีดฝาท้ายมันจะคอยคำไว้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณช่างมากครับผม ที่เร่งงานให้ อาทิตย์หน้าช่างบอกว่ามารับได้เลย อาทิตย์หน้านะสังเนาะ ครับผมโอเคครับ เราก็จะเดินทางไปอูเสียจู นะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายใน ที่ทำเอาไว้ครับนี่ร้านเนี่ย ไม่รู้ว่าแกหุ้มให้หรือยัง เดี๋ยวพาขับรถไปดู ขับสวนเลนไปดูเลยนี่ใกล้ๆนี่ ไปดูว่า เขาทำภายในไว้หรือยังสีเดียวกันเลยกับรถล็อกกี้ครับ เมื่อกี้ก็ให้ช่างเบิกเงินไป 6,000 นะครับ ให้เป็นขวัญกำลังใจ เดี๋ยวบอกเฮ้ยทำไมก็ไม่ให้เบิกเลย เดี๋ยวไปดูบินช่างยาวบอกทำบินไว้ละเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ช่างยาวด้วย ช่างยาวทำบินให้แล้วครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ค่าวางเครื่องแล้วก็ค่าดัดแปลงไปถามมึงดูใจ ไปถามมึงดูว่าจักบาท ไป เดี๋ยวเขาไปเบิ้งกันดีกัน ทำสีภายใน ถามเพิ่น ไม่รู้ว่าทำหรือยังนะ มีเพลงหรือเปล่าโอ้ มีเพลงครับนี่ครับโอ้โห สวยงามครับผม ทำสีเอาไว้ทำสีภายในเอาไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอทำสีตัวรถก่อนนะครับถึงจะเอามาใส่ เดี๋ยวมันจะเปื้อน โอเค สวยงามสวยงาม ใครที่อยู่บ้านดอนหวาน อำเภอเมืองมหาสารคามตำบลดอนหวาน พอจะทราบไหมว่าทำไมเขาถึงทิ้งไว้อย่างนี้ ผมเห็นนานแล้วนะเนี่ย มันคว่ำหรือยังไงครับเนี่ย ปั๊มก็ไม่เอา ปั๊มหมุนโม่ก็ไม่เอา ถังน้ำอะไรก็ไม่เอาตัวรถหายไปไหน ของบริษัทอะไรน้อง เนี่ยอยู่ข้างทางเลยนะ เขาทำถนน เนี่ย เดี๋ยวผมจะวนรถให้ดูนะ ไปเปิดกระจกลงทาง เนี่ย ไม่มาเอาเลย มันไร้ค่าขนาดนั้นเลยบอก แสดงว่าในนั้นต้องมีแต่ปูนแน่เลยเพราะว่าเอาไปมันหนัก แต่ทำไมมันเหล็กปั๊มอะไรมันไม่มีคุณค่าเลยเพราะว่า โอเคครับใครรู้ก็ลองคอมเมนต์หน่อยครับ